เป็นไข่ มดแดง แบบเต็มเลย สามถาด50,000 50,000ประมาณ80 บาทนะสามถาดอะ <laughs> อยู่ไทยเนี่ย ถาดละ100เนาะ น้อยกว่านี้ก็100อ่ะป้าอันนี้หาถาดละ20,000ทุกคนถาดละ30 บาท โอ้โหเดี๋ยวมือกลับเดี๋ยวเขาจะมาอุดหนุน เราไม่ได้มาขายหรอ
จะพลอยไปเฮ็ดบุญ
ไปเฮ็ดบุญ
อยู่หลังห้าง
อ๋อไปไกลเนี่ย น่าจะเคยไป
ไปแจกของผู้
อ๋อ
เฮ็ดบุญแจกของผู้
ไม่ได้จะเคยไป ถาดเท่านั้น
สามจาน50
สามจาน50ถาดละสาวเหรอ
แม่นสามจานละ20สามจาน
ซ้ำมาแล้วน่ะได้นะฝรั่ง30บาทเนาะ ป่าได้ เจ้าก็ไปเนี่ยคู่มือเลยคู่มือนี่ฮะ
แย่คุณมือ
บัดนี้อีกสองมื้อนี่ยังสิขายตัวนี้เหรอ
ขาย คันคนบ่ตกแห้งก็ได้ขายเนาะ
อ๋อ หอยเนี่ยสะ
หอยบ่มี
หอยหวาน
บ่มีมี
หอยหอมเนาะ
หอยหอมมันบ่แม่นยามมันเป็นเก่า
เดือนห้าพุ่นเหรอ
ปลาเปล่าบ่
หลาย
ใส่ เจ๊
ป่าทุกคน
โอ้ คนเดียว
ตลาดบ้านนาดี มีแต่ไข่ก็เลยสามถาด50
ใส่ไข่วันวัน
มาติดฝนก็เลยแวะจักหน่อยนะนึกว่าสิเจอสาวพลอยสาวพลอยเพิ่นไปเฮ็ดบุญเดี๋ยวขากลับเราจะมาอุดหนุนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังสิไปแต่ว่าฝนตกนะครับทุกคนเบิ่งบรรยากาศแบบ อย่างดีเบิ่ง วิวสวยมากเลยนะครับ <coughs> ตลาดบ้านนาดีนะครับ เป็นไข่ มดแดง แบบเต็มเลย สามถาด50,000 50,000ประมาณ80 บาทนะสามถาดอะ <laughs> อยู่ไทยเนี่ย ถาดละ100เนาะ น้อยกว่านี้ก็100อ่ะป้าอันนี้หาถาดละ20,000ทุกคนถาดละ30 บาท โอ้โหเดี๋ยวมือกลับเดี๋ยวเขาจะมาอุดหนุน
เอา
ฮะ มือกลับเลย มืดพอดี มันมืดเดี๋ยวกลับ สะออน สะออนดิซุปเจ้าไปแย่ทางไรสานี่ฮะ
เนี่ยตามบ้านนี่แหละ
อ๋อ นี่กอไผ่อย่างนี้นะ
ตามดงตามป่านี่เลยออมไปเทพานี่แหละ
โคตรอะ สะออนเป็นได้หลายเนาะเรื่องของเจ้าหาเต็มจักถาดของเจ้านี่
เบิด
นี่ ป่าสองสี่
ไว้ชะเงเก็บไว้
เมื่อก็ได้จากสิมาแวะซื้อสร้อย ตากามา ว่ามันสิฮ้อนหรือมาหนาวซ้ำได้เดี๋ยวนี้ ป่าพุ่นน่ะเพิ่นซื้อแบบ แป๊บเดียวก็เมือเลยทุกคนแป๊บเดียวก็เบิดเลยพุ่นน่ะ สามถาดคนเอาสามถาดคือมันเขาเจ้าขายถูกนะ3 ถาด50 บาท 50,000โอ้ ขอเบิ่งนะครับ บ่ต้องอันนั้นถือมานี่ป้า ถ้าอยู่ไทย200อันนี้80 บาทโอ้โห <laughs> ขอบใจเด้อ ป้า ขายดื้อกันนะเนาะป้าทุกคนเดี๋ยวเราสิยามเมืองเราสิซื้อกลับมันสิมาแวะซื้อกลับเพราะว่าอยู่นี่เราแวะตลอดนะครับ เพิ่นก็ขายตลอดนะช่วงนี้มันเป็นไข่มดแดงก็เลยขายไข่มดแดงถ้าเป็นช่วงหน่อไม้ก็สิขายหน่อไม้ตลอดเลยนะครับนี่มีหน่อไม้นำโอเคทุกคนพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนาดีนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ